เปิดตำนาน ศีละเมวะ อิทะอัคคัง ศีลเท่านั้นเป็นเลิศในโลกนี้ เรื่องนี้จากอมรลนา สารานุกรมแห่งความตายได้เล่าว่า หลังจากที่ทำงานมาอย่างหนักตลอดทั้งสัปดาห์ เมื่อวันหยุดมาเยือน ผมจะนอนตื่นสายมาก อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าลูกๆจะไม่คิดแบบนั้น ถ้าหากเขาเห็นผมนอนมากจนเกินไป พวกเขาก็จะพากันมาวิ่งเล่นไล่จับข้ามไปข้ามมาบนเตียง และบางครั้งก็ใช้มือจั๊กจี้ให้ผมทนไม่ไหว ต้องลุกขึ้นมาเล่นเป็นเพื่อน มันเป็นกิจวัตรที่เคยชินไปเสียแล้ว และวันนี้ก็เหมือนกัน ในขณะที่กำลังนอนหลับ ผมก็รู้สึกได้ถึงเตียงที่กำลังยุบลงไป จากการที่มีคนวิ่งขึ้นไปมา และมีนิ้วกำลังแตะที่สะโพก มันทำให้ผมยิ้มที่มุมปาก กับเหตุการณ์ที่สัมผัสอันแสนคุ้นเคย แต่ไม่กี่ปีต่อมา ผมก็ต้องขนลุกทั้งตัว เพราะคิดได้ว่า วันนี้ไม่ใช่วันหยุด และผมออกมาทำงานที่ต่างจังหวัด ที่สำคัญคือ ห้องพักในโรงแรมแห่งนี้ มีผมพักเพียงแค่คนเดียว